คุณผู้ชมครับทีนี้มาดูความเคลื่อนไหวล่าสุดกันหน่อยนะครับที่บริเวณห้าแยกลาดพร้าวนะครับที่กลุ่มผู้ชุมนุมบอกว่าวันนี้เนี่ยที่นัดชุมนุมกันนะฮะเป็นการนัดชุมนุมเพราะว่าจะเตรียมซ้อมรับกับรัฐประหารที่เขากล่าวอ้างกันมาตลอดว่าจะมีที่ว่าเนี่ยนะครับบรรยากาศล่าสุดเป็นอย่างไรนะครับติดตามกับผู้สื่อข่าวในพื้นที่นะครับคุณโดนัทดารวรรณขันติวงศ์ผู้สื่อข่าวนิว18ปักหลักอยู่ที่ห้าแยกลาดพร้าวนะครับเชิญครับ
ค่ะขณะนี้นะคะทางด้านของกลุ่มผู้ชุมนุมทยอยเดินทางมาที่บริเวณแยกลาดพร้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากที่มีการประกาศชุมนุมกันที่บริเวณนี้นะคะโดยวันนี้จะมีการชุมนุมกันภายใต้ชื่อการซ้อมการรัฐประหารนะคะซึ่งทางด้านกลุ่มมวลชนเองมีการกันพื้นที่พยาบาลอยู่ที่บริเวณนี้นะคะไม่ให้บุคคลภายนอกนะคะที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนั้นเข้าไปบริเวณด้านในค่ะเพื่อที่จะเตรียมไว้สำหรับผู้ที่เจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่าผู้ที่ ได้รับ อุบัติเหตุเท่านั้นนะคะซึ่งบรรยากาศล่าสุดที่5แยกลาดพร้าวในขณะนี้นะคะซึ่งเป็นพื้นที่ที่ทางด้านกลุ่มราษฎรนะคะได้มีการจัดการชุมนุมค่ะล่าสุดนะคะมีการปิดถนน ฝั่งบริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลลาดพร้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะซึ่ง วันนี้ทางด้านของ ผู้ดูแลแล้วก็ผู้ จัดงานนะคะที่ กลุ่มผู้ชุมนุมเรียกว่าเฮียบุ้งหรือว่านายปกรณ์พร ชีวางกุลนะคะนักเคลื่อนไหวทางการเมืองฝ่ายราษฎรนะคะก็ได้มีการออกมาจัดระเบียบของทาง CIA และก็จัดระเบียบของกลุ่มมวลชนค่ะแล้วก็ยังมีการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะคะว่าตนเองเนี่ยจะลดบทบาทนะคะแล้วก็จะถอยในการดูแลของกลุ่มผู้ชุมนุมเนื่องจากว่าเกิดความไม่สบายใจ เพราะว่าเกิดดราม่านะคะในเรื่องของการให้ชี้แจงเงินที่มีคนมาบริจาคให้ดูแลกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะยืนยันว่าตนเองจะไม่มีการชี้แจงเงินแม้แต่บาทเดียวเนื่องจากว่าต้องปกปิดนะคะผู้ที่บริจาคเงินให้ตนเองนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะตนเองกับทรายเจริญปุระนะคะได้มีการดูแลกลุ่มผู้ชุมนุมทำอาหารด้วยเงินของตัวเองไม่ได้เปิดรับบริจาคนะคะส่วนรถห้องน้ำเนี่ยตอนนี้ได้ซื้อไว้แล้วและก็จะนำมาช่วยกลุ่มผู้ชุมนุม ไปฟังเสียงกันค่ะ
ดูเองแล้วกันว่าคุณต้องมานั่งบริหารคนร้อยพ่อพันแม่เนี่ย มันไม่ง่ายจริงๆก็ใครทำได้ก็ลองดูนะฮะ
ไม่เกี่ยวกับอารมณ์น้อยใจเรื่องที่จะมีการตรวจสอบอะไรอย่างนี้ไหมครับ
ว่าผมไม่ได้น้อยใจอะไรเลยครับเพราะว่า เราอยู่กันมาตรงนี้เป็น10 ปีแล้วผมกับคุณทรายก็เป็นดาราเนาะ ผมเองทุกคนก็รู้อยู่ว่าผมอยู่กับกระแสสังคมมาตลอดอยู่แล้วเรื่องพวกนี้มันทำอะไรเราไม่ได้หรอกแต่ว่าเราสองคนเหนื่อยจริงๆคุณเชื่อไหมว่าผมเนี่ยนอนวันหนึ่งไม่ถึง5 ชั่วโมงมาหลายเดือนแล้วอะ นอนไม่หลับเลยมันมีแต่เรื่องที่ต้องคิดนู่นนั่นผมขอพักสักแป๊บหนึ่งนะฮะถ้าเกิดว่า หลังจากที่ผมพักไปแล้วทุกอย่างมันเละเนี่ย ก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน
โดยภายหลังจากที่นายปกรณ์นะคะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนค่ะได้มีกลุ่มนะคะของกาดและก็ผู้จัดงานนะคะได้ทำการจัดระเบียบพื้นที่โดยรอบให้กับกลุ่ม
นะครับ
CIA หรือว่าพ่อค้าแม่ค้านะคะที่เดินทางเข้ามาขายของบริเวณใต้สะพานข้ามแยกลาดพร้าวนะคะโดยจะให้มีการไปตั้งขายนะคะที่บริเวณรอบนอกนะคะเพื่อที่จะป้องกันอุบัติเหตุนะคะแล้วก็ดูแลความเรียบร้อยให้กับกลุ่มมวลชนนะคะซึ่งจะมีการชุมนุมกันที่บริเวณหน้าสวนสมเด็จย่าและก็บริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าลาดพร้าวนะคะที่จะใช้เป็นพื้นที่การจัดการชุมนุมค่ะสำหรับการจราจรบนถนนพหลโยธินบริเวณ5แยกลาดพร้าวมุ่งหน้าเซ็นทรัลลาดพร้าวตอนนี้นะคะก็ได้ถูกปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะรถไม่สามารถเข้ามาได้แล้วเนื่องจากว่ากลุ่มผู้ชุมนุมมีการปิดถนนนะคะโดย เจ้าหน้าที่ตำรวจเองเนี่ยมีการลงพื้นที่ดูแลบริเวณโดยรอบอย่างห่างๆนะคะซึ่ง ป้องกันอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นไม่ให้ มีเหตุรุนแรงกับกลุ่มผู้ชุมนุมเองค่ะ ส่วนจุดนี้นะคะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะคะเป็นบริเวณใต้สะพานข้ามถนนแยก ห้าแยกลาดพร้าวนะคะถูกเจ้าหน้าที่นะคะนำเส้นลายนะคะมากันเอาไว้ไม่ให้ประชาชนเข้าไปยังพื้นที่ด้านในนะคะเจ้าหน้าที่มีการเตรียมอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นเปลสนามหรือว่าสำลีหรือสำลีนะคะหรือว่า ยาต่างๆนะคะที่เป็นการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะมาเตรียมไว้หากเกิดเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่บอกว่าต้องดูแลผู้ชุมนุมค่ะซึ่งขณะนี้นะคะยังไม่มีการเริ่มการชุมนุมนะคะยังไม่เห็นเหล่าแกนนำเดินทางมาที่นี่นะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะเราต้องจับตาดูสถานการณ์การชุมนุมกันอย่างใกล้ชิดนะคะว่าวันนี้จะมีบิ๊กเซอร์ไพรส์หรือว่าการชุมนุมจะไปในรูปแบบใดค่ะและนี่คือบรรยากาศล่าสุดนะคะที่เกิดขึ้นที่นี่ค่ะ
ขอบคุณคุณโดนัทดาราวันนะครับคุณผู้ชมครับแน่นอนครับรถติดแน่นอนใครจะไปแถวนั้นต้องระวัง
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก NEW18 กันนะคะ